ไปปิดท้ายกันที่จังหวัดลำปางครับเทศบาลเมืองเขลางค์นครและองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอประเดิมนะครับในการรับโอนถ่ายภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเสริมประสิทธิภาพการรักษาพยาบาลขั้นปฐมภูมิครับ ตามที่เทศบาลเมืองเขลางค์นครอำเภอเมืองลำปางขอรับการประเมินเพื่อรับถ่ายโอนภารกิจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในท้องที่ 7 แห่งได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโทกหัวช้างบ้านฟ่อนบ้านสีหมดเกล้าบ้านกล้วยแพะบ้านกล้วยม่วงบ้านกาดบ้านแม่กึยและองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางขอรับการถ่ายโอนภารกิจ 2 แห่งได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านป่าเหวและบ้านแม่กองปินตามแผนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยจังหวัดร่วมกับสาธารณสุขในพื้นที่ประเมินพบว่ามีความพร้อมระดับสูงเกินกว่า80%ของเกณฑ์การประเมินจึงอนุมัติให้มีการถ่ายโอนได้
โดยนายจำลักษ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในการส่งมอบภารกิจที่เทศบาลเมืองเขลางค์นครซึ่งเป็นโรงพยาบาลลำปางต้องได้สนับสนุนด้านวิชาการตลอดจนติดตามการดำเนินงานส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องสนับสนุนในการให้จัดระบบบริการสาธารณสุขครอบคลุมภารกิจการรักษาพยาบาลขั้นปฐมภูมิทั้งหมดค่ะ
ด้านนายไพฑูรย์โพธิ์ทองครับนายกเทศมนตรีเมืองเขลางค์นครได้กล่าวนะครับว่าขณะนี้ทางเทศบาลมีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบการบริการสาธารณสุขให้มีความครอบคลุมโดยเน้นการบริการแบบครอบคลุม4มิตินะครับทั้งด้านการรักษาพยาบาลการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันควบคุมโรคและการฟื้นฟูสภาพระดับบุคคลครอบครัวและชุมชนครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับซึ่งการให้รพสต.มาอยู่ในขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบต.กับอบจ.แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ที่เป็นหมอเป็นพยาบาลของรพสต.สามารถตัดสินใจและเลือกเองได้ว่าจะเป็นข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือจะยังคงเป็นข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปไม่มีการบังคับ
ค่ะ
อยู่ที่สมัครใจว่า
ค่ะ
คุณจะโอนย้ายกระทรวงด้วยหรือเปล่าแต่ยังคงปฏิบัติหน้าที่เดิม
ใช่ค่ะ
คือเป็นผอ.เหมือนเดิมเป็นพยาบาลเหมือนเดิมเนี่ยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อว่าพอรพสต.อยู่ภายใต้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีการพัฒนาเรื่องของสุขภาพอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ